จากเหตุการณ์ดราม่าที่มีคนออกมาพูดว่าปีชงเนี่ยเอาไว้หลอกคนโง่นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการโต้เถียงกันในหลายๆฝ่ายอย่างนี้นะครับ มันก็น่าสนใจก็เลยจะขออนุญาตเอามาแบ่งปันโหราศาสตร์ในมุมมองหนึ่ง โหราศาสตร์มันมีจริงไหม ในความคิดของผมเนี่ยมันมีจริง แต่จริงในแบบไหนในอีกเรื่องหนึ่ง มาดูจุดกำเนิดของโหราศาสตร์ โดยเฉพาะโหราศาสตร์จีนดีกว่า ว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ ของจีนเนี่ย based on ความรู้ของจีนโบราณ ก็คือทฤษฎีเรื่องของยินหยางนะครับ เราแบ่งสรรพสิ่งออกมาเนี่ยเป็นสองอย่าง หนึ่งก็คือยินแล้วก็หยาง นี่คือเบสิกที่สุดละ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับหนักเบาเคลื่อนไหวหรือหยุดนิ่งนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือการแบ่งยินหยางนะครับ แต่ว่าการแบ่งแบบนี้มันจะได้แค่ครึ่งๆ ก็คือไม่ซ้ายก็ขวาอย่างเงี้ย แต่โลกเราเนี่ยมันซับซ้อนมากกว่านั้น ก็เลยใช้ทฤษฎีองค์ประกอบของห้าธาตุเนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วยเพื่อทำให้ segment คนเนี่ยออกมาได้ละเอียดมากขึ้น เพื่อเอามาใช้เป็นตัวแปรในการคำนวณเรื่องของดวง เราอ้างอิงจากหลักคิดของ causality หมายความว่ามีเหตุบางอย่างส่งผลให้เกิดผลบางอย่างตามมา การที่เรารู้ในเรื่องของดวงนะครับ หรือว่าพื้นฐานการกำเนิดของสิ่งสิ่งหนึ่ง มันก็มีโอกาสที่จะทำนายในเรื่องของ ผลที่จะตามมาหรือว่าเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าทำให้มันง่ายกว่านั้นเนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเกิดสังกัดอยู่ในธาตุน้ำก็มีความเป็นไปได้สูงครับ มีเทรนด์ที่คนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยที่แบบเข้ากับคนอื่นง่าย เรียนรู้เร็วนะครับ ก็ลักษณะมันเหมือนน้ำเลย ก็คือถ้าน้ำใส่แก้วมันก็จะเป็นรูปทรงแก้ว น้ำใส่ขวดมันก็จะเป็นรูปทรงขวด ซึ่งอุปนิสัยของคนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยมันก็ทำให้เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ไม่ค่อยมีศัตรูนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะเกิดข้อเสียเปรียบอีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะมีเรื่องของอาการโลเล หรือว่าดูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชัดเจน ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจ เกิดเราได้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เปรียบเทียบแล้วเหมือนกับเราได้รู้ค่าของตัวแปรนะครับ มันก็สามารถที่จะแก้สมการของชีวิต หรือว่าสมการของดวงออกมาได้ว่าถ้าเกิดคนที่มีลักษณะอุปนิสัยแบบนี้ มี habit แบบนี้ มีความเคยชินแบบนี้ มีโอกาสที่จะ success ในด้านไหนบ้าง และมีโอกาสที่จะผิดพลาดจากด้านไหนบ้าง หมอดูก็คือจะใช้ตรงนี้ในการคำนวณหรือในทางโหราศาสตร์ อ้าว ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเรารู้วันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ทั้งชีวิตของคนคนนั้นได้ไปตลอดเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่ เนื่องจากว่ากระแสของอีเวนต์อย่างเงี้ยนะครับ มันซับซ้อนแล้วมันมีจำนวนมากมายมหาศาลนะครับ สมการที่จะเอามาคำนวณหรือว่าจะเอามาตอบคำถามได้ทั้งหมดเนี่ยยังไม่มี เพราะฉะนั้นสิ่งที่โหราจารย์รู้เนี่ยก็คือเรื่องของเทรนด์โอกาสที่มันน่าจะเป็น โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าโหราศาสตร์ หรือว่าศาสตร์ในเรื่องของการทำนายอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยครับ มันเป็นเครื่องมือหรือเป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถบรรลุไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ให้มันเหมาะสมก็แค่นั้นเอง โอเค มาเรื่องของปีชง ปีชงคืออะไรนะครับ ในทางโหราศาสตร์ของจีน ก็จะแบ่งแต่ละปีเนี่ยออกมาเป็นนักษัตร หมายถึงว่าเป็นคิงที่ดูแลในปีนั้นๆนะครับ ที่ govern ในปีนั้นๆว่าเป็นนักษัตรอะไร แล้วก็ถ้าเราเอาเรื่องของ casualty หรือ เรื่องของอุปนิสัยนะครับ ใน นักษัตรแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละตัวมันมีทั้งความชอบกับไม่ชอบแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น มันเลยเป็นส่งผลให้เกิดปัจจัยหรือว่าสภาพแวดล้อมที่ favor กับ not favor ให้กับคนที่มีพื้นดวงแตกต่างกัน ถ้าในคนที่พอดี favor กับ ในปีนั้นๆ นักษัตรของปีนั้นๆ โอเค มันก็ทำอะไรมันก็ง่ายไง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ favor เนี่ย มันก็อาจจะเจอกับอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะ ง่ายๆเลย ก็อาจจะทำอย่างที่เขาไปทำก็ได้ ไปแก้ดงแก้ดวง ทำอะไรต่างๆนะครับ ในการทำบุญ ทำทานสร้างบารมีนะครับ ในส่วนเรื่องของการสร้างบารมีเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องของการงมงายนะ แต่มันคือเป็นการ contribute ให้กับคนอื่นให้กับสังคม คือมันเหมือนเป็นเป็นภูเหมือนเป็นการปลูกต้นไม้ สมมติว่าถ้าเราปลูกไปเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยต้นไม้มันก็มีโอกาสที่จะให้ร่มเงากลับคืนมาให้เรา กลับคืนประโยชน์มาให้เรา ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดเราทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างเงี้ย ใน chain of event อ่ะแม้ไอตัวผีเสื้อเล็กๆนะครับขยับปีกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้เกิด earthquake ในอีกซีกโลกหนึ่งก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เกิดเราเอื้อเฟื้อหรือ contribute ให้กับสังคม มันย่อมส่งผลที่ดีอย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทำดีกับเพื่อนบ้าน คนรอบข้างที่อยู่กับคุณอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณเกิดมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้คนพวกนี้เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะช่วยคุณพาคุณส่งโรงพยาบาลหรืออย่างน้อยเนี่ยช่วยปั๊มหัวใจให้คุณเนี่ยได้ง่ายกว่าคนที่แบบว่าไม่รู้จักเลยจริงไหมครับแต่สำคัญที่สุดอย่าลืมในเรื่องของ mind หรือ psychological ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของความรู้สึกนะครับ การทำบุญก็ดีไปการไปแก้ดวงก็ดีไปไหว้เจ้าหรืออะไรต่างๆก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่เพื่อทำให้เราเนี่ยสบายใจไอ้ตรงหน่วยส่วนนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่มีจิตใจที่แน่วแน่เข้มแข็งเพียงพออย่างเงี้ย อันนั้นน่ะคุณมีโอกาสที่จะ loss หรือว่าจะ เกิดอันตรายเนี่ยได้มากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณหลงป่า หรือว่าเกิดเพศภัยเกิดอันตรายอะไรก็แล้วแต่ อย่างเช่นมีคนมาจี้คุณนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือสติ ถ้าเกิดว่าคุณ lost ไปกับตรงจุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสติแตกเนี่ยประสาทแดกไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรได้ทันท่วงที มีโอกาสที่จะโดนคนร้ายคนนั้นน่ะทำอันตรายได้นะครับ หรือว่าในกรณีที่แบบหลงป่าอย่างเงี้ย อันเนี้ยประสาทแดกเนี่ยคุณก็วิ่งพล่านไปทั่วป่าได้เลย ทั้งๆที่ถ้าเราตั้งสติได้เนี่ย มันยังพอดูหาจุดยึดเหนี่ยวได้ว่าโอเค มีเสียงอะไรไหม มีสิ่งรอบข้างอะไรไหม มีอุณหภูมิ มีแสงแดด มีอะไรได้ไหมที่เราบ่งบอกได้ว่าเราอยู่ที่ตรงไหน และเราจะไปที่ไหน เรียกง่ายๆว่าเรามีแผนที่การเดินทางของชีวิตเรา ย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ ปีชง หรือแม้แต่ศาสนา <laughs> สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเครื่องมือ คืออุปกรณ์ คือแผนที่ที่จะช่วยให้เราชีวิตเราเนี่ยไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยตั้งอะไร แล้วเราจะใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยอย่างไร เพราะฉะนั้น